สำหรับคลิปนี้ก็สนับสนุนโดยร้านเติมเงินเกม mir 4 Over Top Up นะครับ ตอนนี้ทางร้านเนี่ยรับเติมทุกแพ็คของเกม mir 4 เลยนะ รับรองว่าถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน หากใครกลัวติดปัญหาหรือว่าเติมไม่เป็นอะไรแบบนี้ ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ใต้คลิปได้นะครับ เอาละทุกคนก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะ และแล้วนะครับก็มาถึงเวลาปรากฏตัวของเจ้าบอสตัวใหม่แล้วครับไอ้เจ้าบอสตัวเนี้ยมันไม่ได้มาปรากฏในโลกของ mir 4 นะ แต่มันไปปรากฏตัวที่โลกของมีราด หลังจากที่ทาง WeMade นะครับได้ทำการปล่อย teaser ออกมาให้พวกเราได้ดูกันก่อนหน้านี้ไปแล้ว แต่บอกเลยนะว่า teaser รอบนี้ผมเห็นของรางวัลแล้วแบบโคตร cool อ่ะอยากได้นะครับ มันเป็นพวกอุปกรณ์สวมใส่แล้วก็สัตว์ขี่ตัวใหม่ ซึ่งสัตว์ขี่ตัวนี้มันก็คือกวางเรนเดียร์นั่นเอง แล้วมันไม่สามารถหาได้จากในโลกของ mir 4 นะ เขาบอกว่ามันหาได้จากในโลกของมีราดเท่านั้น แปลว่าถ้าพวกคุณอยากได้นะ ต้องเอาตัวละคร NFT นะครับไปลงในโลกของมีราดสำหรับกิจกรรมนี้ทางผู้พัฒนาเนี่ยได้ให้ชื่อมันว่า Boss Raid ซึ่งก็จะมีความคล้ายคลึงกับบอส raid ในโลกของ mir 4 นั่นแหละ แต่ในโลกของมิราดเนี่ยมันจะเป็นการรวบรวมพลังของตัวละคร NFT เข้าต่อกรกับบอสนะครับ ซึ่งเจ้าบอสตัวนี้มันทรงพลังแล้วก็แข็งแกร่งมากๆ กิจกรรมนี้จะมีบอสทั้งหมด 2 ตัวด้วยกัน ตัวแรกนะครับมีชื่อว่าเอียนโซซึ่งเป็นผู้หญิงนะ หลังจากที่ผมได้ทำการเอาชื่อของเธอเนี่ยไปลงใน Translate แล้วก็ให้ Translate เนี่ยมันอ่านชื่อของเธอ มันอ่านว่าเอียนโซก็ไม่รู้ว่าถูกไหมนะ แล้วก็ตัวที่2นะน่าจะเป็นหมาป่า ตัวนี้มีชื่อว่าฮูรัง เมื่อเราฆ่าเจ้าบอสพวกนี้ได้นะครับ มันจะทำการ drop ไอเทมพิเศษให้กับพวกเรา ซึ่งไอเทมตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับ มันหาได้แค่ในโลกของมิราจเท่านั้น และถ้าเราได้มันมานะครับ จะสังเกตเห็นว่าไอเทมชิ้นนี้มันจะมีสัญลักษณ์ของ Xdraco ด้วย Xdraco คือยังไง มันก็คือไอเทมที่พอเราเอาไปขายในตลาดแล้วนะครับ มันสามารถที่จะแปลเปลี่ยนมาเป็นเงินสดให้กับเราได้นั่นเอง ที่สำคัญถ้าเราไม่เอาไปขาย เราก็สามารถที่จะเอามาสวมใส่ให้กับตัวละครในโลกของ mir 4 ได้ นั่นแปลว่าถ้าคนที่มีทุนทรัพย์เยอะๆนะครับ ก็สามารถที่จะกดซื้อมาแล้วเอามาใส่เท่คนเดียวในเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะ ทีนี้เรามาดูกันในส่วนของรายละเอียดสำหรับ raid boss ตัวใหม่กันนะครับ การลง raid boss นี้เราจะต้องใช้ตัวละคร NFT เท่านั้นนะในการลง และเจ้าบอสเอียนโซและฮูรังนะครับ จะปรากฏตัว 2 ครั้งต่อวัน จากในรูปนะครับตรง raid state เห็นไหม นั่นคือเวลาที่มันเกิด แสดงว่ามันเกิดตัวละ 2 รอบ 2 ตัวก็เท่ากับ 4 รอบต่อวัน ขั้นตอนแรกที่เราจะเข้าไปสู้ได้นะครับ เราต้องทำการประมูลก่อน มันก็คือการเสนอราคาเข้ามาจับจองพื้นที่ใน raid boss นั่นเอง ทีนี้เรามาดูกันว่าการประมูลเนี่ยมันมีรายละเอียดยังไงบ้าง เริ่มจาก Raid Boss Mirage จะสามารถลงได้รอบละ 10 ตัวละครเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นนะครับเขาจึงให้ผู้เล่นเนี่ยทำการประมูลเพื่อแย่งชิงพื้นที่ว่างดังกล่าว และการจะรักษาตำแหน่งนี้ไว้ได้ คุณต้องเป็นผู้เล่นที่ติดอันดับ 1 ใน 10 ของการประมูลรอบนั้น นั่นแปลว่ามีตัวละคร NFT อย่างเดียวไม่ได้นะครับ คุณต้องมีทุนทรัพย์ในการที่จะไปลงประมูลด้วยนะ ถึงจะสามารถลง Raid Boss ใน Mirage ได้นะครับ กระบวนการนี้ทางผู้พัฒนาให้ชื่อมันว่า Blind Bidding สำหรับ Blind Bidding นะ มันจะเป็นการประมูลที่ไม่มีการเปิดเผยชื่อตัวละคร แต่ละอาชีพมีสิทธิ์เสนอราคาได้เพียง1ครั้งเท่านั้นนะ และเมื่อลงจำนวนเงินไปแล้วจะไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ อย่างสมมุติว่าผมเล่นเป็นพลหอก โอเค ถ้าผมลงประมูลไป ผมก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้แล้วนะ สมมุติว่าผมลงไป 100 เหรียญ ปรากฏว่ามีคนมาลงต่อ 200 เหรียญแบบนี้ผมอยากเพิ่มอยากแก้ไขเป็น 250 ทำไม่ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นลงได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ เมื่อขั้นตอนการประมูลสิ้นสุดลงนะครับ Raid Boss เนี่ยก็จะเริ่มต้นขึ้น ผู้เสนอราคาที่ติด 10 อันดับแรกจะได้เข้าร่วมกิจกรรม ผู้เล่นที่ตายใน Raid Boss จะได้รับเงินประมูลมาคืนทั้งหมด 100% แสดงว่าการที่เราไปลงประมูลเราไม่ได้เสียไปเลยนะ ถ้าเราตายใน Raid Boss ครั้งนั้นเราได้กลับคืนมานะครับ แต่ถ้าเราไม่ตายเราก็จะได้ของรางวัลกลับมานั่นเอง แต่ในส่วนของค่าธรรมเนียมแรกเข้าเนี่ยมันจะไม่ได้คืน ไอ้ค่าธรรมเนียมแรกเข้านะครับมันน่าจะเป็นยาเม็ดคล้ายๆกับยาพละกำลังที่เรากินในโลกของ Mir 4 นั่นแหละที่มันเพิ่มค่า EXP นะ ซึ่งเจ้ายาพละกำลังตัวนี้นะครับมันจะต้องใช้เหรียญ hydra ในการซื้อ แปลว่ากิจกรรมเนี้ยเขาจะผ่านเหรียญ hydra ไปอีก1 step นะเนี่ย เพราะว่าดูจะใช้เยอะมากๆเลยครับ เมื่อผู้เล่นทั้ง 10 คนนะครับอยู่พร้อมกันแล้วก็จะทำการเข้าต่อสู้ ซึ่งจะใช้เวลาทั้งหมด 30 นาทีด้วยกัน และถ้าผู้เล่นคนใดได้ไอเทมพิเศษที่มีสัญลักษณ์ของ Xdraco ไปครอบครองเนี่ย ผู้เล่นท่านนั้นนะครับจะไม่สามารถลงบอส raid ได้อีกเป็นเวลา 24 ชั่วโมง ยกตัวอย่างเช่น เมื่อคุณลงบอสเอียนโซไปนะครับ และได้รับไอเทมพิเศษ Xdraco มาเนี่ย ตัวละครนั้นนะครับจะไม่สามารถลงบอสเอียนโซได้อีกเลยภายใน 24 ชั่วโมง แต่จะยังสามารถลงบอสฮูรังได้อยู่นะ และทางผู้พัฒนานะครับยังได้กล่าวต่อไปอีกนะว่าบอสเหล่านี้มันแข็งแกร่งมากๆเลย มันอาจจะทำให้ตัวละครของคุณเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัส และเมื่อเราฆ่าบอสได้สำเร็จนะครับ เราก็จะได้รับรางวัลซึ่งแบ่งเป็น 2 อย่างด้วยกันนะ ก็คือรางวัลการเข้าร่วมแล้วก็รางวัลไอเทมพิเศษ รางวัลการเข้าร่วมเนี่ยจะได้ทุกรอบที่ลง แต่รางวัลไอเทมพิเศษนะมันจะสุ่ม drop อารมณ์ก็คงจะเหมือนอาวุธแดงที่โชว์ในบอสตะขาบนั่นแหละครับท่านผู้ชม รู้ว่ามีอยู่จริงแต่ก็ไม่เคยได้นั่นเอง สำหรับไอเทมพิเศษที่ทาง WeMade ต้องการนำเสนอเลยก็คือกวางเรนเดียร์แล้วก็ชุดเกราะที่ไม่เหมือนใครนะครับ จะเห็นว่าในภาพเนี่ยโคตรสวยโคตร cool นะครับ ใครได้ใส่เนี่ยแบบว่าเดินเฉิดฉายในเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะ ระบบนี้แหละครับมันจะทำให้ตัวละคร NFT ที่พวกคุณลงแพ็คขายกันเยอะๆเนี่ยมันจะขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ไม่ต้องกลัวว่ามันจะขายไม่ออกนะ เพราะว่าถ้าในอนาคตข้างหน้ามันมีกิจกรรมนอกจาก Raid Boss เข้ามาอีกนะครับ แล้ว drop ไอเทมพิเศษเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเนี่ย มันจะต้องใช้ตัวละคร NFT มากขึ้นเช่นกัน เพราะว่าถ้าตัวละคร NFT ไม่เก่งจริงนะครับ ยืนไม่ได้นะในโลกของมิราจเนี่ย คิดว่าบอสตัวต่อไปเนี่ยมันน่าจะเก่งขึ้นกว่านี้ด้วยซ้ำแล้วไอเทมพวกนี้นะมันสามารถเอาไปลงขายในตลาด Xdraco ได้นะ คนที่เขามีเงินเขาก็มากดซื้อไปใส่ในโลกของ mir 4 อย่างแน่นอน ไม่ต้องกลัวจะขายไม่ออกนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงจะเห็นคนขี่กวางเรนเดียร์ในเซิร์ฟเวอร์แล้ว แล้วก็จะมีคนใส่ชุดแปลกๆนะครับ ชุดแฟชั่นแปลกๆเนี่ยมาเดินเฉิดฉายในเซิร์ฟเวอร์นั่นเอง ทีนี้ทางผู้พัฒนาได้ใบ้ให้ด้วยนะครับว่าโอกาสที่จะได้รับไอเทมพิเศษพวกนี้มันจะถูกกำหนดโดยคะแนนของมิราจและอันดับการประมูล แปลว่าคนที่มีพลังรบเยอะๆ และทุนทรัพย์ในการลงประมูลเยอะๆ มีโอกาสที่จะได้สูงมากๆ ดังนั้นนะครับคะแนนมิราจเนี่ยถือเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะทำให้คุณเนี่ยได้รับไอเทมพิเศษ Xdraco ไปครอบครองนั่นเอง เอ๊ะแล้วคะแนนของมิราจเนี่ยมันคืออะไร มันก็คือค่าพลังรบในโลกของมิราจนั่นแหละครับ ก็เหมือนกับในโลกของ mir 4 คนที่มีค่าพลังรบสูงๆเนี่ยก็จะเข้าถึงทรัพยากรได้มากกว่าคนที่มีค่าพลังรบต่ำๆเนี่ยดูสิครับว่า WeMade เนี่ยเขาคิดคอนเทนต์นี้มาเพื่อให้ตัวละคร NFT เนี่ยมันอยู่ได้ สามารถที่จะขายได้เรื่อยๆนั่นเอง ยิ่งถ้าเขาเพิ่มกิจกรรมเข้ามาเนี่ยมันก็ยิ่งจะขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะ เพราะยังไงคนก็ต้องการตัวละครที่มีค่าพลังรบสูงๆ เพื่อเอาไปยืนสู้กับบอสในมิราจนอกจากนี้นะครับโบนัสปาร์ตี้ยังสามารถเอามาใช้กับระบบของบอส raid ได้อีกนะทำให้ค่าพลังรบเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีก คะแนนของมิราจที่เกิดจาก buff ของปาร์ตี้นะครับจะช่วยให้คุณได้รับขุมทรัพย์และรางวัลที่น่าทึ่งจากการเอาชนะบอส และสิ่งสำคัญรองลงมาจากคะแนนมิราจเนี่ยก็คืออันดับการประมูลนั่นเอง อันดับการประมูลเนี่ยจะช่วยเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการ drop ไอเทม Xdraco ซึ่งเปอร์เซ็นต์เพิ่ม drop เนี่ยจะได้สูงสุดถึง 30% และลดลงมาเรื่อยๆตามลำดับ จะสังเกตเห็นว่าคนที่ประมูลชนะอันดับที่1นะครับจะได้ buff เพิ่มโอกาสในการ drop ไอเทมพิเศษเนี่ยสูงถึง 30% กันเลยทีเดียว และก็จะลดลงมาทีละ 3% ตามลำดับเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมอ้าวแล้วถ้าฉันไม่ได้มีค่าพลังรบสูงมาก และไม่ได้มีทุนทรัพย์มาก ฉันจะมีโอกาสได้เหรอ ทางผู้พัฒนานะครับได้บอกว่าตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะ เรามีรางวัลการเข้าร่วมกิจกรรมให้กับพวกคุณ เรียกง่ายๆนะครับมันก็คือรางวัล standard นี่แหละ คุณไม่มีวันกลับออกไปด้วยมือเปล่าอย่างแน่นอนสำหรับรางวัลการเข้าร่วมนะครับมันก็คือม้วนคัมภีร์ ไอเทมชิ้นนี้นะมันจะช่วยทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเก่งขึ้นนะครับ หากคุณทำการอัปเกรดสำเร็จ ค่าคะแนนที่ได้เนี่ยมันจะคงอยู่ถาวร และสามารถนำมาอัพเพิ่มได้เรื่อยๆด้วยนะ แต่มันมีโอกาสแตกนะครับ อารมณ์ก็จะคล้ายๆกับระบบฝึกฝนลำพังในโลกของ MIR 4นั่นแหละ ถ้าเกิดเราอัพไม่สำเร็จเห็นไหมลมปราณแตกซ่านระดับมันก็ลดลง ทีนี้นะครับไอเทมที่ได้รับจากบอสเรสเนี่ยมันจะถูกจัดเก็บในคลังของ Xdraco นะ ไอเทมเหล่านี้สามารถโอนเข้าเกมเพื่อสวมใส่ได้นะครับ และในทางกลับกันหากคุณใส่มันจนเบื่อแล้ว ก็สามารถที่จะเอาออกมาขายได้ ช่องเก็บของ Xdraco ที่เพิ่มเข้ามาใหม่นี้นะครับ จะใช้เป็นช่องทางในการโอนไอเทมไปมาระหว่าง xdraco.com แล้วก็ mir 4และของรางวัลสุดท้ายที่ทุกคนจะได้รับจากบอสเรสก็คือ Mirage X สำหรับ Mirage X นะครับมันก็คือระบบพัฒนาตัวละครรูปแบบใหม่ที่จะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวละคร NFT ของคุณ อย่างเช่นคุณได้รับ Mirage X เนี่ย100 แต้ม ค่าพลังรบของคุณเห็นไหมจาก 380,632 มันก็จะเพิ่มเป็น 381,022 แต้ม Mirage X นะครับสามารถหาได้จากกิจกรรมต่างๆในโลกของ Mirage ยิ่งลงบอสเลสก็ยิ่งได้คะแนน Mirage เยอะมากขึ้น สุดท้ายนี้อย่าลืมสร้างตัวละคร NFT และไปตามหากวางเรนเดียร์กันนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย